วิถียุทธ์คนเคาะยามแห่งต้าเฟิง ตอนที่ 41 มือปราบนักกวี มหาบัณฑิตสามคนในสำนักศึกษาต่อยตีกัน หรือเป็นเพราะถกธรรมจนข้ามพ้นขีดจำกัด จึงเลื่อนขั้นจากสุภาพชนที่เพียงใช้ฝีปากมาเป็นวิวาทต่อยตี องค์หญิงใหญ่ตกใจไม่น้อย นางเคยศึกษาอยู่ในสำนักศึกษาอวิ๋นลู่มาระยะหนึ่ง มหาบัณฑิตทั้งสี่มักจะถกธรรมกันอยู่เสมอ ยามอารมณ์ดีก็หัวร่อเฮฮา ยามร้อนใจขึ้นมาก็เอ่ยปากด่าทอโดยไม่คำนึงถึงภาพลักษณ์ ทว่าลงมือวิวาทต่อยตีกลับไม่เคยได้พบเห็นมาก่อน ถึงยังไงมหาบัณฑิตก็มีฐานะสูงส่ง เป็นอาจารย์และแบบอย่างของผู้คน ไหนเลยลงมือต่อยตีกันโดยง่าย จ้าวโส่วขมวดคิ้วเล็กน้อย วางถ้วยน้ำชาลง เอ่ยถามว่า เหตุใดจึงลงมือต่อยตีกัน อาจารย์ชราผู้นั้นส่ายหน้า กล่าวอย่างอับจนปัญญาว่า ไม่ทราบเดิมทีท่านหลี่มู่ไป๋กำลังเขียนอักษร จู่ๆมหาบัณฑิตทั้งสองก็ปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศ จากนั้นก็เริ่มต่อยตีกัน อาจารย์ชรานิ่งไปครู่หนึ่ง กล่าวเสริมด้วยสีหน้ากังวลว่า คนหนึ่งกล่าวว่า ไอ้เฒ่าเถื่อน อีกคนหนึ่งกล่าวว่า โจรเฒ่าไร้ยางอาย ท่าทางโกรธเกรี้ยวยิ่งนัก ครานี้อาจารย์ใหญ่ผู้มีความหนักแน่นดังขุนเขายังตกใจ รับรู้ได้ถึงความผิดปกติ องค์หญิงใหญ่กล่าวว่า อาจารย์ใหญ่ พาข้าไปด้วย จ้าวโส่วกล่าวเสียงทุ้มต่ำ หนึ่งจั้งรอบตัวข้าคือตำหนักอริยเมธี เบื้องหน้าองค์หญิงใหญ่กลายเป็นภาพลางเลือนวูบหนึ่ง จากนั้นก็เห็นภาพแกะสลักของอริยเมธีถือม้วนคัมภีร์ ภายในตำหนักมีเทียนไขจุดสว่างไสว มีควันลอยสูงขึ้น นอกตำหนักบังเกิดเสียงอึกทึกครึกโครม ลมรุนแรงหอบหนึ่งพุ่งเข้าสู่ตำหนักใหญ่ เทียนไขทุกดวงดับวูบ อาจารย์ใหญ่จ้าวโส่วหายไปจากโต๊ะฝั่งตรงข้าม องค์หญิงใหญ่เดินฝ่าลมออกไปหน้าประตูตำหนัก ลมแรงพัดกระโปรงโบสถ์พลิ้ว อาภรณ์แนบกับทรวงอก แม้จะเป็นชุดหนาในฤดูเหมันต์ ยังไม่อาจปิดกั้นส่วนที่นูนออกมาจากร่างกายของนางได้ เมื่อทอดสายตาขึ้นไปบนฟ้า มหาบัณฑิตทั้งสามยืนอยู่กลางอากาศ รอบตัวทั้งสามมีปราณจางๆห่อหุ้ม เป็นปราณอันเที่ยงตรงเข้มแข็ง เมื่อรัศมีปราณปะทะกัน อากาศเกิดสั่นไหว กลายเป็นลมแรง จางเซินแค่นเสียงดังเฮ้อ กล่าวว่า หลี่มู่ไป๋ เจ้าคนหน้าไม่อาย วันนั้นแย่งลูกศิษย์กับข้ายังพอทำเนา วันนี้กลับกล้าทำเรื่องต่ำช้าถึงเพียงนี้ หรือความรู้ของอริยเมธีที่ศึกษามา ลงไปอยู่ในท้องสุนัขจนหมดแล้ว องค์หญิงใหญ่มีสีหน้าประหลาดใจ ไม่ทราบว่ามหาบัณฑิตหลี่มู่ไป๋กระทำสิ่งใด จึงทำให้มหาบัณฑิตจางเซินมีโทสะถึงเพียงนี้ แย่งชิงศิษย์ ทั้งสองคนเคยแย่งชิงศิษย์กัน หลี่มู่ไป๋ตะโกนเสียงดังโต้กลับ ในฐานะอาจารย์ การช่วยเติมสีสันให้บทความ บทกวีของศิษย์ มีปัญหาอันใดรึ เจ้าเฒ่า เจ้าอิจฉาความสามารถของข้ามากกว่า เฉินไท่กล่าวว่า เจ้าหุบปากไปเถอะ เราผู้เฒ่าทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว หลี่มู่ไป๋เหลือบมองแวบหนึ่ง กล่าวว่า ผู้แซ่จางมีโทสะต่อข้ายังนับว่ามีสาเหตุ เฉินไท่เจ้าเกี่ยวข้องอันใด รีบไปยืนคอยอยู่ด้านข้าง ยามนั้นจางเซินล้วงตำราเล่มหนึ่งออกจากอก กล่าวเรียบๆว่า ดูท่าการต่อสู้ด้วยปราณเที่ยงธรรม คงยากจะตัดสินแพ้ชนะได้ เขาฉีกหน้าหนึ่งออกมา จุดไฟให้ลุกไหม้ กลายเป็นเมฆสีเขียวกลุ่มหนึ่งพุ่งเข้าหาหลี่มู่ไป๋ กลุ่มเมฆนั้นแท้จริงแล้วเป็นด้วงสีเขียว แยกเขี้ยวดุร้าย บินกรูเข้าไปราวกับฝูงตั๊กแตน หลายปีก่อนเราผู้เฒ่าท่องไปทั่วหล้าก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ผลลัพธ์อันใด หลี่มู่ไป๋ไม่แตกตื่นแม้แต่น้อย คว้าคัมภีร์เล่มหนึ่งออกมา ฉีกออกมาสองหน้า จุดไฟลุกโชน ใบหนึ่งมอดไหม้จนหมดสิ้น กลายเป็นกิ้งก่าสีแดงเพลิง ลักษณะกึ่งจริงกึ่งมายา กระพุ้งแก้มกิ้งก่าเพลิงพองขึ้น พ่นเปลวไฟร้อนแรงยาว10 จั้ง แผดเผากลุ่มเมฆสีขาวจนกลายเป็นจุณ ขณะเดียวกันกระดาษอีกแผ่นหนึ่งมอดไหม้จนหมดสิ้น กลายเป็นสตรีเผยสัดส่วนอวบอัด เคลื่อนไหวแผ่วพลิ้วราวกับมัจฉา แหวกว่ายเข้าหาจางเซิน ขณะที่เข้าใกล้ มหาบัณฑิตจางพลันรู้สึกหนังตาหนักอึ้ง เกิดความง่วงอย่างยากจะทนทาน มุมปากสตรีเชิดขึ้นเล็กน้อย ยื่นใบหน้าแย้มยิ้มเย้ายวนเข้าหาจางเซิน ทันใดนั้นจางเซินฉีกกระดาษใบหนึ่งในมือ เปลวไฟลุกโชนกลายเป็นลูกกลมสีทองเปล่งแสงออกมา โอ้ หลี่มู่ไป๋ถูกลูกกลมสีทองพุ่งใส่ทางด้านหลัง แสงสีทองโจมตีจนทุลักทุเล จางเซินถูกลูกกลมทองแผดเผา สลัดหลุดจากความง่วงงุน รีบเร่งปราณเที่ยงธรรมกระแทกสตรีที่เกือบเปลือยกายออกไป องค์หญิงใหญ่จ้องมองภาพตรงหน้าอย่างนิ่งงัน เมื่อฝึกสายนักปราชญ์ถึงระดับที่หก จะสามารถศึกษาวิชาของสายอื่น ถ่ายทอดสู่ปลายพู่กันบันทึกลงคัมภีร์ เมื่อครู่จางเซินใช้วิชาของผู้ใช้กู่ สตรีที่หลี่มู่ไป๋เสกจากกระดาษคือสายวิชาในพ่อมด ทว่าเป็นระดับที่เท่าใดนางเองก็ไม่ทราบชัด ส่วนวิชาที่เฉินไท่ใช้หากนางมองไม่ผิดเป็นวิชาโอสถทองของลัทธิเต๋า มหาบัณฑิตทั้งสามต่อสู้กลางอากาศอย่างดุเดือด นักศึกษาเบื้องล่างกลับชมดูอย่างออกรสออกชาติ แม้จะกังวลกับมหาบัณฑิตทั้งสามที่ต้องรับมือกันเป็นพัลวัน แต่การได้เห็นเหล่ามหาบัณฑิตวิวาทต่อยตีกัน นับว่าเป็นโอกาสที่หาดูได้ยากยิ่ง น้อยนักจะได้พบเห็น เมื่อเห็นว่ายังไม่อาจจัดการกับหลี่มู่ไป๋ได้ จางเซินพลันบังเกิดความคิดขึ้น หลี่มู่ไป๋ กางเกงของเจ้าหลุดแล้ว หว่างขาหลี่มู่ไป๋พลันเย็นวาบ พบว่ากางเกงของตนไถลลงไปกองที่ข้อเท้า ช่างน่าตายยิ่งนัก หลี่มู่ไป๋จิตใจแหลกสลาย ตวาดเสียงดัง กางเกงทุกคนจงหลุด เบื้องล่าง ผู้คนทั้งหลายต่างคว้ากางเกงของตนด้วยความแตกตื่น หยกขาวน้ำนมที่เอวองค์หญิงใหญ่พลันปรากฏแสงวาบขึ้น เมื่อนั้นน้ำเสียงน่าเกรงขามดังกระจ่างชัดในหูของทุกคน สถานที่แห่งนี้ห้ามไม่ให้คนในสำนักต่อสู้กัน สถานที่แห่งนี้ห้ามลอยกลางอากาศ ไสหัวลงมาให้หมด สิ้นเสียงนั้นปราณเที่ยงธรรมของมหาบัณฑิตทั้งสามพลันสลาย ถูกกระชากลงจากอากาศกลับสู่พื้นดินอีกครั้ง จ้าวโส่วในชุดผ้าป่าน ผมดอกเลาปล่อยสยาย เดินสีหน้าเคร่งขรึมมาหยุดตรงหน้าคนทั้งสาม ใช้สายตาคมกล้าสำรวจดู กล่าวว่า เกิดอะไรขึ้น จางเซินกับหลี่มู่ไป๋สบตาอย่างเงียบงัน พริบตานั้นพลันบรรลุข้อตกลง จางเซินแค่นเสียงดังเฮอะ กล่าวว่า ไม่มีอันใด เพียงมีความเห็นต่างกันในเรื่องการศึกษา ไม่มีใครยอมผู้ใด หลี่มู่ไป๋กล่าวว่า ด้วยเหตุนี้จึงเปลี่ยนวิธีดู อาศัยหลักเหตุผลเอาชนะผู้อื่น เป็นวิธีที่สอดคล้องกับแนวทางของลัทธิหยู ท่านอาจารย์ใหญ่ ข้าขอฟ้องร้อง พวกเขาโป้ปดต่อท่าน มหาบัณฑิตเฉินไท่ลอบแทงทั้งสองคน สังหารคู่โดยไม่ทันระวังป้องกัน จางเซินกับหลี่มู่ไป๋หันศีรษะไปพร้อมกัน จ้องมองด้วยสายตาดุร้าย เฉินไท่ทอดสายตาไปยังกำแพงเตี้ย กล่าวว่า ท่านอาจารย์ใหญ่คงรู้จักบทกวี ส่งหยางกงสู่ชิงโจว ณ ศาลาเหมียนหยางกระมัง จ้าวโส่วมองไปยังกำแพงเตี้ย เพ่งมองครู่หนึ่ง มองเห็นอักษรตัวเล็กๆบรรทัดนั้นก็เข้าใจในบัดดล เขาทราบดีว่า ระยะนี้จางจิ่นเหยียนกับหลี่ฉุนจิ้งกำลังอิจฉาบัณฑิตจื่อหยางอย่างยิ่ง บทกวีบนกำแพงเตี้ยเป็นบทกวีที่ดี หากเผยแพร่ออกไป นอกจากจะสร้างชื่อได้แล้ว ยังมีโอกาสที่จะสืบทอดไปอีกยาวนาน ทั้งสองต่างช่วงชิงโอกาสสร้างชื่อ ก็เป็นที่เข้าใจได้ ช้าก่อน เมื่อครู่พวกเขาปิดบังต่อข้า หมายความว่ายังไง ใบหน้าอาจารย์ใหญ่จ้าวโส่วกระตุกคราหนึ่ง ขณะจะกล่าววาจา หางตาพลันแลเห็นกระโปรงยาวเลียดพื้น องค์หญิงใหญ่ผู้สูงส่งเย็นชากำลังเดินเข้ามาช้าๆ เขาจึงกล้ำกลืนวาจาที่ต้องการกล่าวลงไป องค์หญิงใหญ่กรอกนัยน์ตางดงามเล็กน้อย ยิ้มอย่างสำรวม กล่าวว่า มหาบัณฑิตทั้งสองเกิดความขัดแย้งกันเพราะบทกวีใด จางเซินกับหลี่มู่ไป๋รีบโค้งคารวะ กล่าวว่า เป็นเพียงบทกวีส่งเสริมการศึกษาบทหนึ่ง องค์หญิงใหญ่เบนสายตาไปยังกำแพงเตี้ย นัยน์ตางดงามเปล่งประกาย บทกวีที่ดี หลังนิ่งไปครู่หนึ่ง ริมฝีปากก็ขยับเบาๆ บทกวีบทนี้เป็นผลงานของผู้ใด จางเซินฝืนกล่าวว่า เป็นศิษย์ของเราผู้เฒ่า บทกวีส่งหยางกงสู่ชิงโจว ณ ศาลาเหมียนหยางก็เป็นผลงานของเขา มือปราบอำเภอฉางเล่อผู้นั้น ในตาขององค์หญิงใหญ่ฉายแววประหลาดใจ เขามีนามว่าสวีชีอัน หลี่มู่ไป๋ตอบ ก่อนจะเสริมอีกประโยคว่า ก็เป็นศิษย์ของข้าด้วยเช่นกัน องค์หญิงใหญ่รู้สึกคุ้นหูกับชื่อนี้ ราวกับเป็นชื่อที่เคยได้ยินผู้ใดเอ่ยถึงมาก่อน แต่ไม่ได้จดจำใส่ใจ แม้ทบทวนก็ยังนึกไม่ออก ผู้มีความสามารถถึงเพียงนี้ กลับเป็นเพียงมือปราบคนหนึ่งในอำเภอฉางเล่อ ช่างเป็นการลบหลู่พรสวรรค์ของเขายิ่งนัก ต่อให้แต่งกลอนเป็นอย่างเดียว เราผู้เป็นองค์หญิงยังสามารถเลี้ยงไว้ในจวน ในฐานะที่ปรึกษา องค์หญิงใหญ่ครุ่นคิดขึ้นในใจ นักศึกษาคนอื่นที่ยืนอยู่ไกลออกไป กำลังชื่นชมใบหน้าอันงดงามขององค์หญิงใหญ่ นางงดงามราวกับบัวหิมะโดดเดี่ยวในโลกหล้า บุคลิกท่วงท่าอันสูงส่ง ชวนให้ผู้คนลืมเลือนโลกีย์วิสัย ไหนเขาอยู่ที่ไหน ในตาใสกระจ่างขององค์หญิงใหญ่กวาดจ้องมองทุกคน ไปเที่ยวบนภูเขาแล้ว เฉินไท่กล่าว นักศึกษาที่ได้ยินบทสนทนาของพวกเขา พลันรู้สึกสะท้านใจอย่างรุนแรง ในที่สุดพวกเขาก็ทราบแล้วว่า บทกวีส่งเสริมการศึกษานี้เป็นผลงานของผู้ใด